สาธุชนผู้เจริญในธรรม ในลำดับต่อไปนี้ จะเป็นบทพระพุทธมนต์ พระคาถาชินบัญชร ของสมเด็จเจ้าพระคุณ พระพุทธาจารย์โตพรหมลังสี แห่งวัดระฆังโฆสิตาราม เพื่อให้เกิดอานุภาพยิ่งขึ้น ก่อนเจริญภาวนาชินบัญชร โปรดตั้งนะโมสามจบ แล้วระลึกถึง และบูชาเจ้าประคุณสมเด็จ ด้วยพระคาถาดังต่อไปนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกะราทโยพุทธาอัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจัทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคลาโนจวามเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโก โสไมหังวาทะเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามมะ เสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทชกังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมระปริตัญจะอาตานาติยสุตตกัง อากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันทิตา ชินานาวรสังยุตตาสัตตปาการลังกตา วาตปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชถุปัทวา อาเสสาวินยังยันโตอนันตชินเตชะสา วาสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิวิหรันตังมะหีตะเล สถาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุตโตสุรักโค ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจรามิชินะปัญชเรติ